อ่าสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะมารีวิวรถนะคะ ก่อนจะส่งลูกค้านะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ อืม เดี๋ยวเอาเครื่องนะคะ แล้วก็วันนี้เอาเครื่องทดลองใส่ให้ลูกค้านะคะ ได้ชมนะคะ ลูกค้าสั่งจองเฉพาะโครงรถนะคะสามหมื่นเก้าพันบาท คันนี้คือเปิด อ่าไปที่หน้าเพจแล้วนะคะ เปิดอ่าว่าว่างสั่งจองได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าสนใจนะคะ คันนี้นะคะ ก็เป็นกระบะของเขานะคะ เออเบรกเบรกอยู่นะคะ เพราะว่าชุดเบรกนะคะ ลูกชุดเบรกเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นสองล้อหลังนะคะ เป็นสองล้อหลังนะคะ เปลี่ยนชุดเบรกให้ใหม่ ก็เครื่องทดลองใส่นะคะ ให้ลูกค้าก่อนนะคะ แล้วก็ไปถึงบ้านลูกค้าก็ค่อยเอาเครื่องลูกค้าใส่นะคะ จะประมาณนี้เลยก็เทสระบบนะคะ เอาเครื่องใส่เทสระบบใส่เกียร์นะคะ ว่ามีเด้งมีหลุดไหมนะคะ ก่อนส่งนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้ก็ไปแกะเครื่องให้ลูกค้านะคะ อ่า โอเคค่ะ